แถวหนองคายอุดร
วันนี้มากินพิซซ่าเตาฟืนที่นครเวียงจันทน์นะครับ เสียดายว่าไม่ได้ถ่ายไว้ตอนพิซซ่าออกมา อร่อยมาก แล้วก็เจอเจ้าของร้านคนงาม
เออสบายดี
วันนี้เลี้ยงพิซซ่าด้วย
เรียกพี่อะ
ได้กิน
จูลี่จูลี่
พี่จูลี่พี่จูลี่พี่จูลี่
นะ
โอ้พิซซ่าอร่อยจริง
แม่นมา
จูลี่คนงาม
ๆถ้าถ้าใครที่มีโอกาสข้ามมาลาวนะครับ มาเวียงจันทน์นะ
หาดทรายฟอง
เลย
อยู่ที่ไหนนะ
เมืองเมืองหาดทรายฟองนครหลวง
เมืองหาดทรายฟองแขวงเวียงจันทน์
หาดทรายฟองนะ
นคร
โดย
ใช่มากินพิซซ่าเตาฟืนนะ
ใกล้ใกล้สะพาน
ใกล้สะพานโอ้อร่อยจริงๆบังเอิญตอนเข้ามาเนี่ย
โดย
ไม่ได้ถ่ายไว้แต่ดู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 สภาพดูสภาพ <laughs> อะไรในกล่องเอ่อดูนี่พิซซ่าเตาฟืนดูสภาพที่กิน คือมันหมดไปแล้ว
เอาเอา
อร่อยจริง
เอาไปเอาไปกินอยู่บางเบียงบ่แต่ว่ามันเย็นแล้วมันสิบ่
ต้องแซ่บ
โดย
ๆโอ้แล้วพี่จูลี่มีมีกี่หน้าครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดหน้า
มีสิบเอ็ดหน้า โอ้อร่อยมาก อร่อยมากจริง
แต่มันก็มีหลายอย่างมีพวกสปาเกตตี้มีแฮมเบอร์เกอร์อหย่างก็มีมีหลายอย่างสปาเกตตี้ก็มีหลายนะ
ๆอ๋อ ข้ามข้ามจากสะพานมิตรภาพไทยลาวที่หนองคาย
แม่
พอข้ามมาถึงแล้ว แล้วก็
จากโลกมา
มาถึงกิโลเมตรอ่ามาอ่าหลักแปด
แล้วมามาก็ไม่ยากนะเรามา
หลักแปด
หลักแปดอ่าใกล้ตลาดหลักแปด
กิโลเมตรที่แปด
โอเค ถ้าใครจะตามหานะครับ
จ้า
พิซซ่าเตาฟืน
พิซซาเตาฟืน
โอเค
เข้ามาหน่อยนึง
มีร้านเดียวอยู่เมืองนี้
มีร้านเดียว อร่อยจริง อร่อยจริง มามาแล้วตามหาพี่จูลี่นะครับ
จ้า ขอบใจ
ขอบคุณคร
จูลี่คนังามนั่นเด้อ
บสวัสดีครับ